ในปัจจุบันเราต้องเผชิญกับแสงแดดและมลภาวะต่างๆ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว ฝ้า กระจุดด่างดำ และความหมองคล้ำ ซึ่งการบำรุงทั่วไปอาจจะยังไม่เพียงพอ ดังนั้น Sleeping Mask ถือได้ว่ามีบทบาทที่สำคัญต่อการบำรุงผิวของเรา ซึ่งเหมือนกับการทามอยเจอไรเซอร์หนึ่งตัว แต่ว่าให้ประสิทธิภาพที่ดีมากกว่าถึง สิบ เท่า วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาแนะนำตัวบันโลเซ่ Sleeping Mask ค่ะ เป็นเนื้อครีมเข้มข้น แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ส่วนสารประกอบสำคัญนะคะ ก็ประกอบไปด้วยตัวแรกนะคะ เป็นตัว shea butter ค่ะ ตัว shea butter เนี่ยเขามีคุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องมอยเจอไรเซอร์นะคะ ประกอบไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ เมื่อเราใช้ก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยค่ะ เนียนนุ่มนะคะ ชุ่มชื้นนะคะ ตัวถัดมานะคะ เป็นตัวโซเดียมไฮยาลูโรเนตตัวเขานะคะ ก็จะไปช่วยปรับสมดุลของผิวนะคะ ช่วยให้ผิวที่แห้งลอกเป็นขุยนะคะ สามารถกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวสารสกัดโปร่งรากสนค่ะ ตัวนี้นะคะทำหน้าที่เป็น antioxidant ช่วยต้านการอักเสบนะคะ ช่วยลดการระคายเคืองของผิว ช่วยลดรอยแดงได้ดีค่ะ ตัวถัดมานะคะ ไนอาซินามาย ไนอาซินามายนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในนามวิตามิน บี สาม ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวครอบจักรวาลเลยค่ะ เพราะตัวเขานอกจากจะช่วยปลอบประโลมผิว ลดการอักเสบของผิว ยังช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใส ช่วยให้สีผิวสม่ำเสมอได้ดียิ่งขึ้นค่ะ อัลฟาบูตินนะคะ จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส เพราะว่าตัวเขานะคะจะเข้าไปช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินได้โดยตรงค่ะ และมีความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูง ให้ประสิทธิภาพสูงด้วยค่ะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยลดการสร้างเม็ดสีที่เป็นสาเหตุของความหมองคล้ำของผิวนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ริ้วรอยลดลง แล้วก็ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นค่ะ ค่ะสำหรับตัวบันโลเซ่นะคะ เราสามารถใช้ได้ทุกวัน เพราะว่าตัวเขาเนี่ยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่สามารถกอบกู้ผิวของเราที่โทรมที่หมองคล้ำแบบเร่งด่วน ทาทิ้งไว้ก่อนนอน เพียงแค่นี้คุณก็จะมีผิวหน้าที่ดีขึ้น มั่นใจเผยผิวหน้าใหม่ในทุกๆวันได้แล้วค่ะ